สำหรับท่านที่สนใจไพ่ ทารอตไพ่ยิปซีโดยอาจารย์ ขุนทอง
ไม่
อสุนี ณ อยุธยานะครับ สวัสดีคุณ
ถ่ายวิดีโอ
ชุตตี้นะครับเราจะบันทึกเป็นวิดีโอแล้วก็จะโหลด อันนี้ก็จะเป็น Facebook Live สำหรับวันอาทิตย์ ที่ เดือนพฤษภาแล้ว
ไม่มีผมไม่รู้ ผมไม่ได้ให้ทำ อ๋อเออเออ
อันนี้ใช่ไหม
พร้อมยัง
อ่านแล้วกู
อ่านแล้วครับ
เอาละครับวันนี้เราจะพูดถึงสายอาชีพต่างๆที่อยู่ในไพ่ยิปซีเราจะเรา จะเริ่มจากไพ่ Ace of Swords หรือกลุ่มไพ่ตระกูลดาบ ดาบเนี่ยนะเป็นตัวแทนของไพ่เกี่ยวกับอุปสรรคแต่ในขณะเดียวกันดาบเนี่ยทางด้านอาชีพมันหมายพวก เหล็กโลหะอะไหล่ชิ้น piece of metal นะครับ เริ่มจากหนึ่งดาบก่อน Ace of Swords เนี่ยทางด้านอาชีพ Ace of Swords ก็คือ นักกีฬาพวกนักกีฬานักกีฬาเนี่ยมีสองใบนะ แชมป์ไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาประเภทใดๆก็ตามเนี่ยเพราะ หนึ่งดาบมันเป็น physical ที่แข็งแรงอ่ะ นั่นก็จะเป็นพวกนักกีฬา ถ้าเป็นนักกีฬาที่ไปแข่งระดับ international จะใช้ไพ่ Chariot ใช้หนึ่งดาบเป็นไพ่นักกีฬา แล้วจากนี้หนึ่งดาบมันก็ยังหมายถึงว่าไพ่ที่ต้องไป ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอ่ะไปทำงานต่างประเทศอ่ะ มันจะมีหนึ่งดาบกับสองไม้เท้าไปทำงานต่างประเทศ แต่ถ้าไปอยู่ยาวเลยมันจะใช้พวก Chariot Emperor the World คืออยู่ห้าปีสิบปีสิบห้าปีหรืออยู่เป็นยาวไปเลย งั้นพวกหนึ่งดาบยังด้านอาชีพยังหมายถึงว่าพวกที่ทำอาชีพที่เป็น independent น่ะ คือไม่ไม่เป็นลูกจ้างเขาอ่ะนั่นคือไพ่ไพ่พวกหนึ่งดาบ และในกระมวลที่ไพ่เป็นอุปสรรคทั้งหมดเลยนะหนึ่งดาบเป็นไพ่ชัยชนะความสำเร็จหรือ victory แต่ตัวที่จะเริ่มเป็นไพ่อุปสรรคจริงๆมันจะเริ่มจากสองดาบคือไพ่ อุปสรรค เล็กๆอ่ะ อันนี้ถ้าด้านอาชีพเนี่ยมันเป็นชิ้นโลหะเล็กๆไง สองดาบคือ communication คือพวกเรียน นิเทศพวกมีเดีย เนี่ยมันเป็นชิ้นโลหะเล็กๆเนี่ย สมัยก่อนมันจะเริ่มจาก โทรเลขไง telegram ไอ้สายลวดที่ขึงไปตามเส้นทางรถไฟแล้วเคาะรหัสตึ๊ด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 อ่ะ telegram เนี่ย เสร็จแล้วมันก็พัฒนาขึ้นมาเป็น telephone ก็เป็นโทรศัพท์ ถ้าเป็นสมัยนี้สองดาบก็คือ พวกมือถืออินเตอร์ อินเทอร์เน็ตเนี่ย social network ขายของออนไลน์ เนี่ยใช้สองดาบเนี่ยคือด้านอาชีพสองดาบ ด้านอาชีพคือ พวกมือถือทั้งหลายนี่แหละ ส่วนสามดาบยังยังไม่นับเป็นอาชีพสามดาบหมายถึงลักษณะของคนที่ พูดอะไรตรงๆอ่ะพูดความจริงเนี่ยพูดตรงไปตรงมาจะไม่เข้าหูชาวบ้านเขา แต่มันมากขึ้นไปมันก็จะเป็นคนโผงผาง อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ร้อนได้ง่ายแต่ด้านอาชีพเนี่ย สามดาบยังไม่ได้ปรากฏนะ มันจากสองดาบโลหะชิ้นเล็กๆอิเล็กทรอนิกส์ มือถือก็มาเป็นสี่ดาบ สี่ดาบก็ชิ้นโลหะมันก็ใหญ่ประมาณสักกำปั้นเนี่ยก็คือ พวกขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ไง สี่ดาบคือ ขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์อะไหล่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสี่ดาบ ชิ้นโลหะใหญ่ขึ้นมา ห้าดาบไม่นับเป็นอาชีพแต่ห้าดาบหมายถึงนิสัยของคนที่ aggressive พวกเผด็จการพวกฮิตเลอร์พวก ถูกฝ่ายเดียวถ้าเป็นเจ้านายก็ไม่ส่งดวงเท่าไหร่นักงั้นห้าดาบก็ไม่ใช่ไพ่สายอาชีพ แต่มันหมายถึงว่าเจ้านายหัวหน้าที่แบบว่า กดขี่ลูกน้องอ่ะ แล้วก็เป็นนิสัยก็ เขาไม่ฟังใครทั้งนั้นอ่ะเขาเป็นคนดื้อดาบเนี่ยดื้อทุกใบ เสร็จแล้วก็มาเป็นหกดาบ หกดาบนี่คือโลหะเบาอย่างเมทัลชีทที่มุงหลังคาในสมัยเนี้ย หรือพวกอลูมิเนียมที่เป็นโครงอลูมิเนียมกระจกทั้งหลายเนี่ยโลหะเบา แต่อีกด้านหนึ่งหกดาบเป็นรูปคนล่องเรือมันเกี่ยวกับน้ำใช่ไหม มันก็ พวกเบเวอเรจเครื่องดื่มอ่ะขายเหล้าขายเบียร์ขายกาแฟ ขายเครื่องดื่มอ่ะสวัสดีหมอเล็ก แล้วมันยังเป็นคนที่ อยู่เมืองติดน้ำติดทะเลขายอาหารทะเล อยู่เมืองบางแสนพัทยาภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยหัวหินเนี่ย หรือขายอาหารทะเล เนี่ยคือด้านอาชีพแล้วมันยังเป็น ลึกไปกว่านั้นมันเกี่ยวกับน้ำกับทรายใช่ไหมทรายเนี่ยก็คือบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแก้วด้วย ถ้าเป็นด้านสุขภาพก็หมายถึงโรคภูมิแพ้ แต่แล้วก็มาเจ็ดดาบเพราะเจ็ดดาบเนี่ยมันมันเป็นธุรกิจสีเทาๆละ มันมีธุรกิจที่เกี่ยวกับอบายมุขสีเทาๆอยู่แค่สองใบคือเจ็ดดาบกับดีวิล แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยใช่ไหมเครื่องยนต์เนี่ยก็ประมาณเซียงกงอ่ะเครื่องยนต์รถเก๋งเนี่ยเนี่ยโลหะมันใหญ่เป็นขนาดเครื่องยนต์ละ พอเป็นแปดดาบมันก็เป็นโรงกลึงเลยเครื่องเครื่องจักรมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเครื่องกลึงอ่ะ เจ็ดดาบยังหมายถึงธุรกิจสีเทาๆนะ ขายของหนีภาษี เว็บพนันทั้งหลายที่ฮิตทุกวันเนี่ย อบายมุขอ่ะ เจ็ดดาบกับดีวิวอ่ะ คือสุรานารีภาชีกีฬาบัตรทำธุรกิจสีเทาๆพอมันเจ็ดดาบแล้วมันก็จะเป็นแปดดาบแล้ว แปดดาบมันก็คือ มันมันทำธุรกิจสิบดาบมันต้องโดนเป็นคดีความ ขึ้นโรงขึ้นศาลการฟ้องร้อง เอกสารสัญญาแต่ถ้ามันเป็นเครื่องจักรอ่ะมันก็ประมาณโรงกลึง แปดดาบเครื่องจักรโรงกลึงแต่ถ้าเป็นด้านทายทั่วไปด้านอุปสรรคเนี่ย มันมืดแปดด้านละมันโดนจับละมันแบบว่า ทำธุรกิจก็ติดขัดละไปไม่ทั่วละนั่นคือแปดดาบ พอมาเก้าดาบสิบดาบนี่คือถ้าทำธุรกิจก็เจ๊งเลย เก้าดาบสิบดาบนี่คือเจ๊งเลย แต่ถ้าด้านบวกเก้าดาบก็เป็นโรงงาน สิบดาบก็โรงงานอันนี้เครื่องจักรขนาดใหญ่แล้วคือเป็นแบบว่า ไปนั่นละไปอยู่นิคมอุตสาหกรรมละไปอมตะนครละ งั้นพวกเจ้าของโรงงานมักจะได้เก้าดาบสิบดาบ แต่ถ้าถ้าไอ้ทำงานอย่างอื่นเนี่ยทำงานกินเงินเดือนอ่ะ เก้าดาบสิบดาบนี่คือโดนให้ออกนะออกจากงานแน่นอน แล้วก็ถ้า มัน บวกหน่อยก็เป็นพวก heavy industrial แบบรถแบ็คโฮพวกงานก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยจะใช้เก้าดาบสิบดาบแต่ถ้า ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่ได้ทำอยู่ในโหมดอุตสาหกรรมเนี่ยมันหมายถึงกิจการเจ๊งหรือปิดนะ เก้าดาบสิบดาบเนี่ยปิดเลยนะเจ๊งเลยนะแล้วมันหนักจากด้านอาชีพอาชีพคือมัน fail แล้วทำงานก็ถูกให้ออกเปิดร้านก็ปิดร้านมันก็มาเรื่องความรักอกหักถูกแฟนทิ้งอะไรเงี้ยเลิกลากันเนี่ย แล้วมันแย่ไปเรื่องความรักก็คือเรื่องเจ็บป่วยเลยเก้าดาบนี่ก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์แล้ว ผ่าตัดละสิบดาบก็ผ่าตัดละสิบดาบนี่มีผ่าตัดรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้อ่ะแต่เก้าดาบนี่มันโคม่าแล้ว เนี่ยนี่คือด้าน อาชีพ เนี่ยพอพอเหมือนกับเราออกรบเนี่ยใช่ไหมเราออกรบเนี่ย เราออกรบเนี่ย เก้าดาบก็พิการแขนขาขาดละสู้เขาไม่ได้สิบดาบตายเลยแต่ถ้ามันทะลุขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นพวก แจ็คดาบควีนดาบคิงดาบเนี่ยคือทะลุได้แต่ก่อนที่จะถึงสิบดาบเอ่อสิบดาบก่อนจะถึงแจ็คดาบเนี่ยมันจะเป็นเด็กถือดาบก่อน พวกเพสเนี่ยมันหมายถึงลูกหลานบริวารลูกจ้าง ลูกจ้างที่มันได้เป็นลูกมันก็ดื้อไม่ไม่ฟังพ่อแม่หรอก นั่นมันก็ดื้อ จะเป็นลูกน้องลูกจ้างมันก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็ไป เป็นเด็กมันเด็กแว้นเด็กซิ่งอะไรเงี้ย ขับรถไปเจอพวกเด็กดาบมันก็จะมา แก๊งมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนั้นน่ะ ถัดไปก็เป็นแจ็คดาบ แจ็คดาบคือ ถ้ามันเรียนหนังสือก็จะเป็นตำรวจทหาร วิศวกรนายช่าง ทนายเนี่ยแต่ถ้าไม่เรียนหนังสือเนี่ยมันขี่ดาบขี่ม้าถือดาบโล่มาเนี่ย มันก็ มันก็คือเป็นนักเลง พอถัดจากนั้นก็เป็นควีนดาบ ควีนดาบคือไพ่หญิงเหล็กหญิงแกร่ง อันนี้เป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งก็คือแบบ พวกดาบเนี่ยนะแจ็คดาบควีนดาบคิงดาบงานหนักยากคนอื่นไม่ทำไอ้พวกนี้ทำงานดีงานมีคุณภาพ แต่ควีนดาบมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า อืมแบบ มันไม่ค่อยมีโชคด้านความรักไง เพราะว่าควีนดาบคือถ้ามันจะชอบเนี่ยมันชอบเอง มันถ้ามันไม่ชอบมันมันมาจีบไงมันก็ไม่เอาแต่พวกดาบเนี่ยเรื่องงานเนี่ยเชื่อถือได้หมดทุกคนอ่ะเสร็จแล้วก็มาคิงดาบ คิงดาบก็คือจากแจ็คดาบใช่ไหมถ้าจะทำงานมันก็เป็น จากตำรวจทหารมันก็ยศมันก็ใหญ่ขึ้นไงได้เป็นคิงดาบแต่ถ้ามันไม่เรียนหนังสือมันก็จะเป็นพ่อเจ้า เจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล ก็คือเจ้าพ่อตามเมืองต่างๆก็แหละ อันนี้เป็นกลุ่มของไพ่ดาบทางด้านอาชีพนะครับ เดี๋ยวเราจะเบรกตรงนี้สักพักนึงเดี๋ยวก็จะมาว่าว่าถึงไพ่ไม้เท้าไพ่เหรียญไพ่ถ้วย ทีละเซต เซตเนี่ยพูดถึงไพ่ดาบก่อนเพราะมันจะมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะบันทึกกันต่อเดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ อ่าเซตไปหนึ่งเซต